เนี่ยมาแล้วค่ะ กูเบราท้าวเวสสุวรรณ มาแล้วค่ะ พระแม่ราตรี หนุมานนะคะ เรื่องงานช่วงนี้อาจจะต้องนะคะ ระวังในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะต้องเนี่ย ถ้ามีแมงป่องเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยอาจจะต้องมีคนปองร้าย หรือว่าถ้าทำธุรกิจก็ต้องระวังในเรื่องของคู่แข่ง นะคะแต่ว่าด้วยตัวตนเนี่ยจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องงานสูงพระท้าวเวสสุวรรณนะคะเป็นเทพแห่งความเที่ยงตรงแล้วได้ไพ่นะคะมัจฉานุคือตัวเองเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสแสดงศักยภาพในเรื่องงานนะคะอันนี้คือสอบแข่งขันดีช่วงนี้
อืม อ
นะคะ สอืบราชการแข่งขันดี
ม
แต่ต้องระวังเลยคืออันนี้คือมีคนให้ร้าย หรือว่าคนทำธุรกิจต้องระวังศัตรูคู่แข่งกับธุรกิจคือระวังการโดนปองร้าย
ปอง
อันนี้ใช้คำว่าปองร้าย
อื ม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังนะคะ เรื่องของการเงินท้าวเวสสุวรรณเนี่ยรวยนะคะมัจฉานุเนี่ยสุขสบายเป็นเด็กมีตังค์เพราะเนี่ยช่วงนี้จริงๆเนี่ยอันนี้แสดงว่ามีโชคในทางลับ
อืม
เพราะว่าพระแม่กาลาตีอย่างเช่นว่าเฮ้ยเข้าฝัน
อ
แบืบเหมือนอะไรมาบอก
ม
เพราะนั้นแสดงว่าช่วงนี้มีโชคลาภนะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องเสียเงิน
อืมอืม อืม
ระวังเรื่องเสียทรัพย์ทุกขลาภมีโชคลาภแล้วมีทุกขลาภ
คือเหมือนคล้ายๆทุกขลาภอืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ทำบุญนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนต้องแบบบริจาคโลงศพให้ทานต่างๆนะคะเพื่อเป็นการแก้ไขพูดรวมไปก่อนเนาะพูดรวมไปก่อนนะคะ เรื่องความรักช่วงนี้ต้องระวังนะคะ เหมือนกันก็คืออันนี้คือโดนหลอกลวง
อ
เหมือนเราเป็นคนตรงอ่ะแต่เราเจอคนที่เขาไม่ตรง
ื ม
เจอคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วนะคะ
อ่าอ่าอ่า
คนโสด
อืม
มีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว นะคะ ถ้าเป็นคนมีคู่ก็ต้องระวังเหมือนกัน ช่วงนี้แฟนอาจจะแบบว่ามีเรื่องความลับปกปิด ไม่ยอมพูดความจริงกัน
อืม
เพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องดูในเรื่องนี้นะคะ สุขภาพอันนี้เลยค่ะ ความเครียด อันนี้นอนไม่หลับท้าวเวสสุวรรณก็เครียดอยู่แล้วคือนอนไม่หลับ เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของการพัก
การพักผ่อน
ความเครียด แล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องเส้นประสาท
อืม ไม่หลับ อืม
เส้นประสาทค่ะเส้นประสาทเราพูดทั้งหมดจริงๆมันคือประสาทเส้นประสาททุกอย่างให้เราต้องระวัง
ต้องระวังอืม
ค่ะทำบุญเสริมดวงอะไรบ้าง นี่เลยค่ะอย่างที่บอกไปเลยเนี่ยเห็นปะ ทำบุญทำทานบริจาคโลงศพนะคะ
ลงศพ
อันนี้ดี แล้วก็ไหว้เลยค่ะ อันนี้คือ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณแน่นอนชัดเจน จริงๆพระแม่กาลาตีน่ากลัวไหมก็ไม่ได้น่ากลัวแต่มันถือว่าเรามีอะไรในลับศัตรูในทางลับถ้าเขียนต้องแบบมีศัตรูในทางลับ มีคนไม่พึงพอใจเราในทางลับแต่จริงๆคนพวกเนี้ยเขามาทำอะไรเราไม่ได้หรอกแต่เขาชอบแบบ
อืม
มาใส่ร้ายเรามาใส่ไฟเรา
ใส่ไฟอืม